สวัสดีครับ อยู่กับผมนาย ZeroTryTH Gaming วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Five Nights at Hololive part ที่ 3 กันแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเนาะ เราเองก็ นั่นสินะ เราเองก็จะไม่รู้จะพูดอะไรกันดี เอาละเรามาลุยกันกับ คืนที่ 3 กันเลยดีกว่าเนาะ โอเค เราจะฟังเสียงเขานะครับ โบกิ้งโบกิ้งใช่ไหม เราอ่านถูกไหมเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เริ่มกันเลย
ไงคุณยามกะดึกสวัสดีในคืนที่3ก่อนที่นายจะเริ่มงานฉันมีเทคนิคพิเศษจะมาบอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ระบบช็อตไฟฟ้าน่ะ ถ้านายช็อตไฟฟ้าใส่หุ่นที่อยู่ห้องเริ่มต้นพวกเธอจะอยู่ที่ห้องเริ่มต้นนานขึ้น ฉันหวังว่าเทคนิคที่ฉันพูดจะมีประโยชน์นะฉันติดธุระนิดหน่อยนะคืนนี้น่าจะคุยได้แค่นี้โชคดีนะ
ว้าว กดช็อตก่อนเลย <laughs> ในเมื่อเขาบอกว่าหุ่นที่อยู่ ไม่รู้เธอเป็นใครที่รู้ผู้หญิงไหมเอาใช่เลยไม่ใช่ไหมผมไม่ได้ผมได้มา60เอาเลย เราช้าไป เราต้องจับก่อนนะโอเคโอเค ไม่อย่างนี้ไม่เอาเลย ฮีเตอร์มันในช่องแอร์มันหายร้อนเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ปิดก่อนเลยครับ ลูเซียทำไมลูเซียทำอย่างนี้อ่ะ ผมว่าผมจบแล้วล่ะอนาคิน มันจบแล้วอนาคิน แล้วก็คือไม่รู้วิธีซ่อมกล้องด้วยนะครับ โอเคยอมน่าจะพลังงานหมด โอเค น่าจะพลังงานหมดนะครับรอบนี้โอเค มาดูกันว่าพลังงานหมดเราจะโดนอะไรกันนะ ไม่น่าทักหาลูเซียเลยทักปุ๊บเจอปั๊บ มันจบแล้วอนาคินนะครับใครอยู่ที่สูงกว่าหรือเปล่า
I'm God.
อ๋อโอเคมัสลีมาตอน พลังงานหมดเนาะ ครับให้ผมจบเถอะจะได้เริ่มตามใหม่ เอาละเรารู้แล้วว่าถ้าเห็น ลูเซียก็อย่าไปเปิดกล้องอัดเนาะโอเค โอเคโอเคโอเคเริ่มใหม่ แสดงว่าเห็นลูเซียต้องรีบช็อตก่อนเลยใช่ไหมอ้าวสรุปว่าผมเดาผิดเหรอนี่คือลูเซีย
ไงคุณยามกะดึกสวัสดีในคืนที่สาม ก่อนที่นายจะเริ่มงานฉันมีเทคนิคพิเศษจะมาบอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ระบบช็อตไฟฟ้าน่ะ ถ้านายช็อตไฟฟ้าใส่หุ่นที่อยู่ห้องเริ่มต้นพวกเธอจะอยู่ที่ห้องเริ่มต้นนานขึ้น ฉันหวังว่าเทคนิคที่ฉันพูดจะมีประโยชน์นะฉันติดธุระนิดหน่อยนะคืนนี้น่าจะคุยได้แค่นี้โชคดีนะ
เอาแหละมาต้องขึ้นอยู่กับว่าเราช็อตลูเซียทันหรือเปล่าในรอบนี้ เมื่อกี้อยู่ที่อะไรนะตีหนึ่งเนาะโอเค ต้องมาดูกันว่ารอบนี้จะช็อตลูเซียทันหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าลูเซียมันมี ขอทาภัยเรียกลูเซียกันผมไม่รู้ว่าลูเซียเนี่ยมีความสามารถอย่างนั้นนะครับ ก็เลยทำให้เราพลาดไปนั่นเอง เอาใหม่เอาใหม่ กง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 กลับมาแล้วลองกง โอเคไปชาร์จ power กันนะครับ เอาแล้วโอ้โห แย่แล้วงานนี้แล้วเราจะสกัดลูเซียยังไงในเมื่อเกิดเราช็อตไฟฟ้าไม่ได้ล่ะ อ๋อ จริงด้วยถ้าเราช็อตไฟฟ้าใส่ลูเซียไม่ได้มันก็จบแล้ว มันบอกว่าอยู่นานขึ้นใช่ไหมว่ารอบที่แล้วผมช็อต ไม่ได้จับเวลาด้วยดิไม่รู้ว่านานขึ้นจริงหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะนานขึ้นละมั้งผมจะพยายามไม่ไปเช็คบ่อยนะ แบบรีบรีบผ่านเพราะว่า เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็คือแบบระบบ error ไปเลยอะไรเงี้ย น่าจะเป็นประมาณว่าเหมือนกันไม่ให้ผู้เล่นดูกล้องบ่อยจนเกินไปหรือเปล่าผมคิดว่าอย่างนั้นนะ โอ้โห เปลี่ยนเร็วเกินก็ไม่ได้ด้วยนะ เออก็อยู่นานขึ้นจริงนะ นานขึ้นก็จริงนะครับ <coughs> สเลดมา แล้วเราช็อตไม่ได้ด้วยนะครับ เห็นทีชมพูอยู่ รอให้ประมาณไม่ถึงที่สามเจอพายุแบบโดนสามที่นะเราเจอนะ ระบบที่แบบเร็วเร็วโอเค โอเคเราเหมือนกันไปห้องเร็วโอเคเราห้องว่าเราจะเลยที่นี่นะหรือ เดี๋ยวจะไม่ถามว่าเราไปแล้วไม่ถาม เหมือนกันที่เราเนี่ยแล้วเราใช้ได้ก็ว่าอะไรพอเรื่องกัน ไม่ได้รู้เกี่ยวกับตัวไม่ใช่ ผมพูดเสียงครับเอาเร็วมีอะไรใช่ พอเราแค่ มันจะใช้ไหมตอนนี้ รอนี่คือไปก็จะได้ว่าโอเคครับ โอ้อยากไปไหนยังให้ฉันเลยมันทำให้ฉันค่ะให้ฉันเลยก็ยังไม่บอกว่าผมไม่รู้ผมไม่รู้ไงครับ เราเล่นเถอะ มีพูดอะไรยังไม่ฟัง เราจะเก็บเขาเนี่ย เรื่องมาเรื่องอะไรโอ้ยังไม่เลยเราจะพูดสร้างกันครับ โอ้ ยังไม่ครับใช่เราเลยครับกูจะอะไรกูจะอะไรวะ ฉันคิดไปเองครับไม่มองว่าคุณเป็นเนี่ยไม่ได้คือของแค่นี้ครับเนี่ยมองไปไม่ไปครับเราต้องทำอะไรบ้างเนาะ อ่ะนี่ครับเฮ้ยผมไม่บอกใช่ไหมแล้วเราต้อง ว่ามาเราแค่ไหน เราต้องทำตัวนี้แบบนะครับผมไม่ต้องไปทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้ โอ้ยผมว่าต้องเป็นเหมือนไอ้นั่นแน่เลยอ่ะเดี๋ยวมันจะวิ่งช้าเราแน่เลย ต้องโอ้โหภาวนานะครับ เร็วๆเร็วๆระบบช็อตรีบกลับมา เพราะว่าถ้ามันไม่อยู่แล้วเนี่ย ใช้คำว่ามันเลยนะถ้าเธอไม่อยู่ห้องตรงนี้แล้วผมว่า มันจะไม่ทันการครับ เอาแล้ว ปิดประตูเลยครับอายาเมะมาแล้ว เอ้ยฟูกิ แหมเกือบ เฮ้ยแต่เรายังไม่เคยโดนมารีนเลยนะ โดนมารีนเลยนะ <laughs> โอ้รู้สึกเหมือนจะเสียตัวไม่ใช่ โอ้ยมาแล้วปิโก ปิโกโนปิโก เอาแล้ว power เริ่มอยู่ในจุดที่ตกต่ำนะครับ ต่ำกว่าที่คาดการณ์นั่นเอง ชาร์จ power ก่อนเลย เพราะว่าหลุดมา2คนแล้วครับ โอเค ต้อง control พลังให้ดี ต้องช็อตแล้วล่ะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าม่านต้องเปิดขนาดไหนถึงจะวิ่งออกมานะ เอาเลยครับ พลาดจนได้ มันจบแล้วอ่ะ คลิปนี้นานแน่เลยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าพลังงานหมดก่อนหรือมารีนวิ่งมาก่อน น่าจะพลังงานหมดก่อน ไม่แต่ถ้าเราปิด หมดประตูมันก็เปิด ว่าแล้วล่ะมารีนวิ่งมา เว้ยเฮ้ยคืน3ยากเหมือนกันนะเนี่ย คลิปนี้ยาวแน่เลยอ่ะ แต่เราจะเล่นให้ผ่านครับ เพราะว่าเราน่าจะค้างตรงนี้นานเกินไป โอ้พลาด เพราะว่าถ้าเล่นโดยไม่พลาดเลยอ่ะมันก็เกือบ15นาทีเลยนะแปลว่า โอ้ทุกๆ5นาทีเลยเหรอ1ชั่วโมงอ่ะ1ชั่วโมงในเกมครับประมาณ5นาที โอ้ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดกว้างๆอ่ะต้องเล่นมารีนก่อน ตัวอื่นน่าจะพอกันไหวอยู่เลย เพราะว่าต้องบอกว่าก่อนที่ผมจะเล่น part แรกอ่ะความรู้สึกผมอ่ะก็คือแบบอุ้ยน่ากลัวว่ะ อะไรเงี้ยคือมันก็น่ากลัวอยู่นะอะไรเงี้ยคิดอย่างนั้นอะไรเงี้ย แบบโอ้ต้องน่ากลัวเหมือน Five Nights at Freddy's แน่เลยอะไรเงี้ย ในใจก็คิดอย่างนั้นแต่พอเล่นจริง ก็ไม่ได้น่ากลัวเนาะก็พอไหวอยู่ พอเล่นได้อะไรเงี้ย เปโกะก็โอเคเดี๋ยวผมคงไม่ระแวงแล้วผมคงต้องระแวงตรงมารีนแทนละ แต่ทุกๆ ใช้ power ก่อนแล้วนะครับ ช็อตกลับไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเริ่มเปิดม่านสักม่าน2อ่ะ สักรอบ2แล้วกันเริ่มเห็นตัวมารีนอ่ะผมจะช็อตมารีนเลย คลิปที่แล้วก็เกือบครึ่งชั่วโมงคลิปนี้ก็น่าจะเกินครึ่งแล้วครับ ดังนั้นเอาไงอ่ะ งั้นผมไม่ตัดแล้วกันเนาะผมจะลงคลิปเท่าที่ผมเล่นได้แล้วกัน เพราะมันเดี๋ยวมันไม่ real time เนาะ โอเค เปโกะมาแล้วนะครับ บางทีตอนฟุบุกิหายได้ยินเสียงเปโกะก็งงอยู่เหมือนกันนะ ว่าแบบเอ้าก็ ฟุบุกิไปแล้วแต่ว่าทำไมเปโกะยังอยู่อะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นที่ระบบเสียงก็ได้นะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วรอ60นะครับเราชาร์จพลังงานกัน แล้วว่ามารีนน่าจะมาตอนประมาณตีสองเนาะลูเซียน่าจะเริ่มทำงานแล้ว <laughs> พูดเป็นหุ่นยนต์เลยเริ่มทำงาน ใช่ลูเซียเริ่มทำงานแล้วครับ เออว่ะได้น่าจะใช้กำจัดลูเซียได้อยู่โอเค กำจัด <laughs> ขับไล่แล้วกันขับไล่อัญเชิญแล้วกันอัญเชิญน้องออกไปจากหน้าจอมอนิเตอร์อะไรเงี้ย ปิดเลยครับรู้แล้วว่ามาถึง รับรู้ถึงการมาถึงแล้วนะครับ ผมก็ยังยอมรับว่ามันเป็นโมเดลที่สวยมากนะ เป็นคนข้างใครโมเดล 3D ที่มัน งานไม่ได้สวยมากครับคืองานประมาณนี้ผมชอบนะแต่เกิดแบบเหมือนคนจัดๆหรือแบบ อะไรเงี้ยคือตัวเองก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะมันเกินไปอะไรเงี้ยสวยเกินอะไรเงี้ย เป็นคนเสพติดระหว่าง 2 ถึง 3D 2.5 แล้วกัน คนเสพติด 2.5 D อะไรเงี้ย <laughs> เสพติด 2.5 เดี๋ยวรอสัก 50 แล้วกันเนาะพอไหวอยู่ เหมือนมัน เหมือนเกมอะครับในช่วงนี้เขาให้เราคิดว่าการที่เราจะใช้ช็อตเนี่ยควรใช้กับที่อะไรอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบไปโฟกัสที่ตัวนี้นะต้องมีตัวนี้ด้วยอะไรเงี้ยผมว่าก็ดีนะ แต่เมื่อกี้จะรอดอยู่แล้วไงถ้าเราไม่ได้จอนานเกินไป มันคงมีเขาเรียกว่าคงมี pattern ในการที่เราต้องวนกลับไปดูอะไรเงี้ยครับ อายามิจากที่สังเกตน่าจะออกตอนตีสองเนาะเริ่มออกมาอาละวาดอะไรเงี้ย โอเคมารีนยัง แอมฮอนนี่อยู่ในผ้าม่านนะฮะ <laughs> ใช้คำว่าแอมฮอนนี่อยู่ในผ้าม่านนะ ระแวงระแวงระแวงจริงด้วยครับออกมาแล้ว ส่องแล้วไม่เจอนะครับแสดงว่าดักอยู่หน้าประตูแล้ว โอเคลูเซียมาแล้ว โผล่ไปแวบๆพอ เดี๋ยวเราจะพลาดนะครับ นี่เหมือนผ้าม่านยังไม่ได้เปิดเนาะ เรา60ครับเราจะฟื้นฟูพลังงานกัน เอ๊ะ บั๊กหรือเปล่า อ๋อตอนแรกนึกว่าพลังงานบั๊กครับ เห็นค้างอยู่ที่ 62% ค่อนข้างนานนะ โอเคมาที่ 60 แล้ว โอเคครับ ชาร์จ power กัน มาเลยครับ คุณเพื่อนที่แสนดี ยุกิโนชินกุงโฮตกินะคุเดเดี๋ยวเราลูเซียไปเดี๋ยวผมจะช็อตมารีนนะครับ โอเคช็อตเลย ยุกิโนชินกุง ไม่น่า ผมบอกเลยคำเดียวผมไม่น่าไปดู เขาเรียกว่าไงนะ แปลตรงตัวอะไรเงี้ย พวกเพลงอะไรเงี้ย ดูปุ๊บเรียบร้อยเลยอะไรเงี้ย <laughs> ปิดคลิปได้ โอ้นี่ก็เยอะแล้วนะครับ กี่ตัวแล้วเนี่ย 4เนาะ 4 คน ได้มา 4 คนแล้วนะ จะบอกว่าทุกๆครึ่งเจียวเช็คทุกๆครึ่งชั่วโมงตรงมารีนก็กะไม่ถูกว่าครึ่งชั่วโมงตรงมารีนไม่ต้องเช็คยังไงอะไรเงี้ย โอเค แต่เป็นว่าตัวที่รับมือยากสุดน่าจะเป็นลูเซียนะครับ เพราะลูเซียมีเอฟเฟกต์โหดอยู่เหมือนกันเนาะ โอเคครับ การช็อตกลับมาแล้ว เอาเป็นว่า ชาร์จ power ก่อนแล้วกัน อายามิสั่งมาแล้วนะครับ ช็อตมารีนไหม แล้วก็ปิโกะด้วยนะครับ เนี่ยเสียงหัวเราะอร่อยมากเลยนะ ผมยอมรับเลยว่า เป็น VTuber คนหนึ่งที่ผมยอมรับถึงเสียง หัวเราะที่อร่อยมาก แบบ อร่อยอะ อร่อย ผมชอบเสียงหัวเราะของ นี่นะครับ อายามิ ลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> อยู่ๆก็ลืมชื่อ สมองปลาทองหรือเยี่ยงไร โอ้ เฮ้ย จะบอกว่าเมื่อกี้ ลงไปเช็ดมือ เพราะมือมันมาก และลืมดูว่าเจอ จบแล้ว ไว้ part หน้าเลย <laughs> นั่นมันโอ้โห โดน I am God แน่เลย พอแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ เพราะมันนานอ่ะ เดี๋ยวเราไว้เอา part หน้าแล้วกัน ผมก็อยากมี part fail เหมือนกันเนาะ ไม่ใช่แบบ โอ้ perfect เล่นผ่านหมด แต่มันจะดูแบบ โอ้โห perfect man อะไรเงี้ย ก็เกินไปเนาะ แล้วก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับ
I'm God.
ครับ มัตสึริซัง เจอกันใหม่ part หน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ รอมัตสึริแห่ก่อน เราค่อยไป อุ้ย 2 ตัวเลย นึกว่าตัวเดียวนะครับ เจอกัน part หน้าแล้วกัน คืนสาม part หน้า bye จ้า